สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนสี่ปีมะโรงนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มกับอินฟูชื่อดังกับความสัมพันธ์ ที่มีความคลุมเครือนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณหนุ่มกะลากับคุณจะโอ๋งามพริ้ง เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันครับ เมื่อ สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเพจดังอีซ้อขยี้ข่าวปล่อยข่าวเด็ดอดีตผัวแฉยับถูกอดีตเมียอินฟูชื่อดังนอกใจแอบไปกินแซบกับนักร้องดังทำเอาชาวเผือกทำการบ้านกันไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับการต่อมาข่าวดังกล่าว ได้เปิดเผยข้อมูลตามเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับบุคคลที่เป็นปริศนาที่ว่าก็คือคุณหนุ่มกะลา นักร้องดังนะครับส่วนอินฟูชื่อดังก็คือจะโอ๋งามพริ้งนั่นเองนะครับ จะโอ๋งามพริ้งได้ไปออกในรายการโหนกระแสหลังจากที่อดีตคุณสามีได้ออกมาแฉในรายการก่อนหน้านั้นโดยล่าสุดจะโอ๋งามพริ้งออกมายอมรับผิดและยกมือไหว้ขอโทษคุณจูนเพ็ญชุลีอดีตเมียหนุ่มกะลากลางรายการโหนกระแสว่ารู้สึกผิดมันคือกงกรรมกงเกวียนนะครับโดยกล่าวต่ออีกว่าขอโทษทุกคนขอโทษสังคม ตัวหนูเองไม่ดีหนูยอมรับขอโทษครอบครัวพี่หนุ่มขอโทษพี่หนุ่มขอโทษครอบครัวของตนเองด้วยนะครับในเรื่องของคดีความเงินสี่ล้านที่ต้องจ่ายให้กับคุณจูนเปญชุลีจะไม่อาจจะขอคุยและเคลียร์นะครับว่าจะไม่เริ่มจ่ายอย่างไรและจะไม่ยื่นฎีกา จะไม่ต่อสู้ในชั้นศาลอีกแล้วนะครับต่อเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับ คุณหนุ่มกะลาหรือนพสินแสงสุวรรณเกิดวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตรงกับวันศุกร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนแปดปีละกาอายุปัจจุบันคือ สี่สิบสาม ปี แปด เดือนกับ ห้า วันนะครับ ย่าง สี่สิบสี่ เรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันนะครับความรักดาวศุกร์จุดนี้ค่อนข้าง มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือความรักนั้นดาวศุกร์นั้น เรื่องของความรักนั้นจะไม่จางหายไปจากชีวิตด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษะข้อเสียความรัก ค่อนข้างจะมีปัญหาด้วยดาวศุกร์ไปกระทบราหูและดาวศุกร์ไปกระทบอริซึ่งแปลว่าอุปสรรค ความมั่นคงครอบครัวจุดนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับด้วยพันธุอยู่บนฐานมะอุดนะครับและเป็นมูละในทางทักษะความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับด้วยลาภะนั้นมีราเป็นดาวศุกร์และมีราหูเกาะความมั่นคงความเป็นคู่ครองนะครับปัตตนิ จุดนี้ถือว่ามีความเสียหายนะครับและหลายจุดด้วยกันนะครับจุดที่หนึ่งปัตตนิกระทบพยะมีความคลุมเครือหรือความไม่ชัดเจนในการครองคู่นะครับจุดที่สองปัตตนิกระทบหมาบาทในอังควิชามักจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในการครองเรือนจุดที่สามปัตตนิกระทบหีนะคู่ครองมักไม่สมบูรณ์หรือมีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่นะครับปัตตนิกระทบอุตสาหะในทางทักษะจะมีความเหนื่อย อกเหนื่อยใจในการครองเรือนเช่นเดียวกันในช่วงอายุจรนะครับสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่คือราวกรกฎาคมหกเจ็ดถึงกรกฎาคมหกแปดพันธุเป็นกาลกินีจะมีปัญหาในเรื่องของความเป็นครอบครัวสุภะเป็นกาลกินีสุภะนั้นหมายถึงความดีงามนะครับ จะมีความเสียหายในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียง หน้าที่การงานนะครับปัตตานีไปกระทบภยะมีความคลุมเครือหรือความไม่ชัดเจนในเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับปัตตานีไปกระทบหมาบาทในอังควิชาจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักในดวงชะตาของคุณหนุ่มกะลานั้นจะมีความเสียหายหนักในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามจะไปอยู่ในช่วงอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าคือราวกรกฎาคมหกแปดถึงกรกฎาคมหกเก้านะครับเรียกว่าถ้าคบกับใครอยู่ก็ต้องขอบอกว่ามีโอกาสทางใครทางมันดวงชะตาของคุณหนุ่มกะลานั้นมีความโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับด้วยสุภะนั้นมีมหาอุดแปลว่าความมั่นคงทาสีมีสิบเอ็ดราชาโชคทาสามีสิบสี่จักรพรรดิหมายถึงจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตนเองแต่พอเป็นเรื่องของคู่ครองความรักต้องขอบอกว่าสวนทางกับตำแหน่งหน้าที่การงานซะเหลือเกินนะครับ ดวงชะตาของคุณหนุ่มกะลานั้นจะเป็นดวงชะตาที่มีความเสียหายในเรื่องของคู่ครองความรักค่อนข้างมากหากตกร่องป่องชิ้นกับใครนะครับก็ไม่ควรจดทะเบียนสมรสหรือไม่ทำให้เป็นแบบทางการนะครับจึงจะมีโอกาสประคับประคองชีวิตคู่ไปได้ท้ายสุดนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคุณหนุ่มกะลากับคุณจ๊ะโอ๋งามพริ้งอาจจะมีความผูกพันกันอยู่ในช่วงนี้นะครับแต่ก็จะไม่เกินกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญในดวงชะตาของคุณหนุ่มกะลานั้นให้จับตาดูให้ดีมีโอกาสที่จะเกิดถ่านไฟเก่า กับคุณจูนเพ็ญชุลี อดีตภรรยาดังที่เคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งที่ผ่านมา ผมอาจารย์ไก่นาราคานาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำบริการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ